สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมซีนะครับ แล้วคุณอยู่กับพวกเรากับ MicroInk สร้างอาชีพลงทุนร้อยได้ล้านนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอตอนเปิดร้านหมวกนะครับ ลงทุนน้อยได้ร้อยล้านนะฮะ ผมอยู่กับเซลล์สุดหล่อของ MicroInk สาขาวิภาวดี แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม A ครับผม
คุณเอนะครับผม คุณเอวันนี้เราจะมาเปิดร้านขายหมวกกัน คุณสามารถเอาไอเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ
ครับ
ชื่อ
ชื่อฟอนต์ต่างๆครับใช่
โลโก้บริษัท กลุ่มแก๊งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นแก๊งเป็นกวนได้หมดเลยครับ
เอามาใส่ไว้ในหมวกใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัสดุหมวกที่ทำจากผ้าประเภทไหน เราก็สามารถที่จะมีวิธีเอาเอาข้อความนั้นๆมาติดลงบนหมวกได้
ครับผม
ด้วยอุปกรณ์ที่ MicroInk จำหน่ายสำหรับมือใหม่ ผมขอให้คุณเออธิบายนิดนึงว่า flex กับ sublimation มันต่างกันยังไงครับ
อ่าตัว Sublimation จะเป็นตัวอ่าครับผมจะเป็นภาพที่เราสกรีนลงไปในเนื้อเนื้อหมวกลงไปเลย
อ่าตรงนี้ใช่ไหม อ่านอกจาก sublimation เราก็จะมี
เป็นตัว Flex
เป็นตัว flex อ่ะลองโชว์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
ครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นอ่าฟลอกครับจะเป็นกำมะหยี่
อ่าครับผม
ก็จะมีอ่าผิวงานที่ออกจะเป็นนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับจะเป็นอ่ากำมะหยี่
อ่า คือ flex เนี่ยหรือในวงการที่เราเรียกว่า flex มันก็คือเหมือนสติกเกอร์แหละแต่มันเป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้ติดติดเสื้อหรือติดผ้านะครับซึ่ง
ครับผม
MicroInk ก็จะจำหน่ายวัสดุพวกนั้นด้วยเพราะฉะนั้น Sublimation Flex หรือว่า Flock เราทำได้หมดจะให้มันมีสีมันมี glitter มีประกายเพชร Flex เรามีให้เลือกหรือ Flock เรามีให้เลือกกี่เฉดสีคุณเอ
อ่ามีมากกว่าห้าสิบเฉดสีครับผม
ห้าสิบเฉดสีเลยไหนดูซิเรามีแบบไหนบ้าง
ครับผมก็จะมีอ่าประมาณนี้ครับคุณซี
อย่างนี้ก็คือไม่ว่าคุณอยากจะได้สีไหนนะครับ MicroInk เรามีหลายสีหลายโค้ด
ใช่ครับผม
ให้คุณเอาไปใช้ประยุกต์กับงานมาถึงขั้นตอนลักษณะอย่างนี้อันนี้เป็นหมวกที่เราไปหาซื้อมา
เป็นหมวกแฟชั่นทั่วไปนะครับผม
ต้นทุนก็ยี่สิบถึงร้อยนึงก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่แล้วใช่ครับผม
ลายที่คุณเอใส่ไปในนี้มันกี่บาทครับ
ลายที่ผมใส่ในนี้นะครับอ่าผมเฉลี่ยแล้วครับจากเฟกที่อ่าเมตรละสองร้อยห้าสิบบาท
ในการสกรีน หนึ่งเมตรสองร้อยห้าสิบบาท
อ่าผมเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณตัวนี้น่าจะประมาณห้าบาท
ห้าบาทเท่านั้นเอง
ครับผม
ผมเข้าใจว่าในการทำ flex กับ flock มันก็ต้องมีเครื่องเครื่องตัดด้วยเนาะ
เครื่องตัดครับผม
ครับผม
ก็ตัวนี้เลยครับ พระเอกของเรา
พระเอกของเราครับมันชื่อว่า
ครับผม เป็นตัวนี้ชื่อว่า Cameo ครับผม
Cameo นะครับ Cameo เป็นของประเทศอเมริกาเนาะ
ตัวนี้ใช่ครับผมนำเข้าจากอเมริกา
นะครับ แล้วมันก็มีซอฟต์แวร์ที่ใช้ได้ง่ายมากนะครับแค่ตั้งใบมีดนะครับเลือก setting ที่ให้ถูกต้องลากลวดลายของคุณที่ต้องการตัดเครื่องตรงนี้จัดการให้หมดและคุณก็เหลือก็คือเอามารีดร้อนลงบนหมวก
ใช่เลย
แค่นั้นเองนะครับ
นะฮะก็พอตัดลักษณะก็จะมาประมาณแบบนี้นะครับคุณซี
อ่าใช่ครับอ่าเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็จะเอาวัสดุตัวนี้
ครับแปะลงที่หมวก
แปะลงที่หมวก
แบบนี้เลย
นะครับแล้วเราก็กดรีดร้อนลงไป
ใช่ด้วยเครื่องรีดร้อนทำหมวกของ MicroInk
ครับ
ครับผม
โอเคเครื่องรีดร้อนทำหมวกตัวนี้เรารับประกันยังไงครับคุณเอ
ตัวนี้นะครับเรารับประกันหนึ่งปี
หนึ่งปี
ครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่อง control หรือว่าจะเป็นตัวเพจ
ครับเรามาดูวิธีการทำหมวกกันแบบง่ายๆเร็วๆเลยไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวิธีการมันง่ายแค่ไหนหมวกเคนิสาได้แล้วอ่ะลองดูใบอื่นบ้าง
ลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย คุณก็ทำอย่างที่คุณได้เห็นในวิดีโอได้แล้วนะครับแต่ถ้าคุณอยากที่จะมีเครื่องตัดอ่าคามิโอ
ใช่ ใช่ครับ ตัวนี้
อ่าตัวนี้นะครับอย่างที่เราโชว์ให้เห็นในวิดีโอคุณก็เพิ่มเงินอีกแค่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง
ใช่ครับผม
นะครับแล้วคุณก็จะได้ทำการ full option ในการสกรีนหมวก
ใช่
ทุกเทคนิคทุกคำถามที่คุณมีมาที่โชว์รูมของเราที่ไหนครับคุณเอ
สำนักงานวิภาวดีรังสิตนะครับ
ครับ
ซอยห้าสิบหก
วิภาวดีซอยห้าสิบหก
ครับผม
สำนักงานใหญ่ MicroInk นะฮะเมื่อคุณมาที่นี่เราการันตีเลยว่าคุณจะได้ความรู้และสิ่งดีๆกลับไปแน่นอนนะอย่างไรแล้วก็ตามเจอกับพวกเราใหม่อีกทีหนึ่งนะครับในตอนหน้า
ครับ ครับ
MicroInk สร้างอาชีพลงทุนร้อยได้ล้านตอนถัดไป มีคำถามยังไงนะครับ คุณก็สามารถที่จะโทรมาหาเราไลน์มาหาเราหรือ inbox เข้ามาหาเราได้ที่เบอร์โทรอะไรครับคุณเอ
เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง
ครับผมนั่นคือเบอร์โทรของคุณ A เลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
นะครับเบอร์โทรออฟฟิศคือ
เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า
ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือ add ไลน์ของเราเข้ามาที่ข้างล่างเนี้ยนะครับ คุณจะเห็นว่าเป็น at microink ห้าสิบหก นะครับผมถามทุกคำถามที่คุณมีมาให้เราเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ซี
ผมเอ
นะครับ เราจะเจอพวกคุณในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ